อาชญากรรมทั้งหลายเกิดขึ้นจากการกระทำของคนทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะคนที่เราเรียกว่าผู้ร้ายหรือคนร้าย ปัจจุบันเพื่อความสะดวกคล่องตัวในการกระทำความผิดคนร้ายก็มักจะใช้ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะเพื่อหลบหนี เราในฐานะประชาชนทั่วไปนะครับก็มีโอกาสที่จะพบเห็นผู้กระทำความผิดมากกว่าตำรวจ เพราะคนร้ายเมื่อเห็นตำรวจมักจะไม่ก่ออาชญากรรมต่อหน้าต่อตา เพราะฉะนั้นเราจะมีหน้าที่ที่สำคัญมากอย่างหนึ่งนอกจากการพบเหตุและแจ้งข่าวแล้วนะครับเราจะต้องสังเกตจดจำลักษณะรูปพรรณสันฐานของคนร้าย และยานพาหนะที่เขาใช้ให้ได้ เพราะทั้งสองส่วนนี้สามารถเป็นเบาะแสสำคัญให้กับตำรวจติดตามจับกุมผู้กระทำผิดมาลงโทษได้โดยง่าย
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะไม่ให้สุขได้อย่างไร ความรัก ไอ้บ้าไอ้คนเลวไอ้จอนไอ้ไอ้เวนจะถือดียังไงมาทำฉันไอ้เฮ้ยบ้าเอ้ย หงุดหงิดแต่เช้าเลย นี่ไหมคะผักเนี่ยขายไงเนี่ย
กำละห้าบาท
โอ้ยเหี่ยวๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะยังกล้าขายกำละห้าเหรอสามกำห้าแล้วกัน
วะต่อกันอย่างเงี้ยมันเปิ้ลกันชัดๆของซื้อของขายนะ
อะไม่ขายก็อย่าขายดิพูดดีไม่ได้เงี้ยซื้อร้านอื่นก็ได้
เออไปเลยไปเลยไปซื้อร้านอื่นเลยนะไปเลยเที่ยวไปไกลๆเลย
ข้าวของสมัยนี้มันแพงอย่างนี้นะวันนี้วันเรื่องของฉันไม่ต้องมาโยกวันนี้มันวันมหาวิปโยคโดน ไอ้บ้าเอาไปนะไอ้ไอ้บ้าไอ้ อะไรอีกแล้ว ป้าป้าจะตามมันไปทำไมแก่ขนาดนี้แล้วตามไม่ทันหรอกวิ่งไปนะก็ลมใส่เปล่าๆฉันว่าเราไปแจ้งตำรวจกันดีกว่าป้าไปแล้วไป
โอ้ไม่แงก
อะไรอีก
สร้อยนั่นน่ะสามบาท พระนะก็พระลิสมเด็จเลี่ยมทองโอ้ยเจ้าพระคุณขอให้มันเป็นลมตายขอให้มันตกทุ่งร่องตายขอให้มันลดความตายไม่แงกเอ้ยกว่าฉันจะซื้อได้แล้วฉันต้องรีดดอกชาวบ้านก็ตั้งนานเท่าไหร่กว่าจะได้โอ้ไม่เอาแล้วฉันต้องตามไปแล้วไม่
โอ๊ยป้า
โอ้ยอีกแล้ว
โอ๊ย ก็สมควรอยู่หรอกให้มันเอาไปอ่ะเล่นได้มาจากดอกชาวบ้าน
เป็นลม
ป้ามานี่ฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะ ป้าเนี่ยนะไม่รู้จักจำมันฉันเตือนมาตั้งกี่ครั้งแล้วบอกว่ามาตลาดจ่ายกับข้าวแค่นี้ไม่ต้องมานั่งใส่สร้อยเส้นโตเท่าโซ่หรอก เนี่ยนะมันไม่กระชากเอาคอป้าหลุดติดไปกับสร้อยก็บุญแค่ไหนละนี่ยังไปตรงไปตามมันอีกไม่ต้องเลยป้าไปไปแจ้งความกัน
จะลมใส่ไม่แงกเอ้ยโอ้
โอ้ยไปลมใส่ที่โรงพักแล้วกันป้าป้า
ยจะไม่ เจ็บใจเหลือเกินโอ้ยจะมา ใครเอาไปขอให้มันรถคว่ำตายไปเลยจะมาขอให้มันตกต้องร่องตายขอให้มันรถคว่ำขอให้มันทำอะไรก็ตาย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 
คุณป้าครับ จะใจเย็นครับคุณป้าใจเย็นนะ เออตกลงเป็นอันว่าคนร้ายนะมีคนเดียวนะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา กระชากสร้อยคอทองคำหนักสามบาทพร้อมกับพระสมเด็จไปนะครับ เออว่าแต่ว่าคุณป้าพอจะจำได้ไหมครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็ใช้รถอะไรนะฮะ
โอ้คุณตำรวจก็ใครจะไปทันดูหน้าดูตามันแล้วจ้ะรู้ตัวอีกที มันก็จะเดินไป วิ่งรถหนีไปเลย
เฮ้ยปวด
ไปมันตายไปเลย
แล้วใจคอจะไม่ถามฉันบ้างเหรอฉันได้เห็นมันตั้งสองครั้งเท่านะ
สองครั้งเหรอเงี้ย
ใช่
รู้จักมันเหรอหรือเคยเห็นมันที่ไหนจ๊ะ
อ่ะก็ ฉันก็เห็นมันที่ตลาดนั่นแหละก็มันนะนะบึ่งรถเครื่องเร็วจีเลย มือเนี่ยนะมือมันอะตอนสวนนั่นน่ะมันน่ะตบก้นฉันอย่างนี้เลยผู้หมวดป่านนี้นะก้นงามๆของฉันน่ะสงสัยเป็นรอยห้านิ้วแดงเลยแล้วสักพักหนึ่งนะมันน่ะก็ใช้มือเนี่ยห้านิ้วเนี่ยนะนะกระชากสร้อยป้าเมียนไปเลย
นี่แน่
ฉันว่านะมันน่ะคงดักซุ่มรอดูเหยื่ออยู่นานแล้วล่ะ
อืม
ขอให้มันตายขอให้มันตาย
จะใจเย็นๆครับคุณป้าครับใจเย็นๆนะฮะเอาละเงี้ย
ขอให้มันตาย
เงี้ย รถที่มันใช้เป็นยังไง
รถที่มันใช้เหรอ ถามทำไมอ่ะ ก็ ก็ก็รถเครื่องสีแดงอ่ะ เก่าเกือกเลยจดไปเลยคุณจ่าแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ติดป้ายทะเบียนด้วยนะ
ตำหนิล่ะ
ตำหนิเหรอ ตำหนิก็ เก่าไง แล้วก็โอ้ใช่ เสียงดังด้วยแหละแต่แต่แต่โอ้โหโอ้โหเนาะป้าเมียนเนาะเสียงดังมากเลยเสียงดังจนหน้าตำหนิเชียวแหละ
ช่วยได้มากเลยเงี้ย <laughs> คนขี่แล้วจ๊ะ
คนขี่ ถามและ ถามอยู่ได้ คนขี่อ่ะก็
อืม
สูงพอๆกับผู้หมวดนี่แหละใช่ใช่แล้วก็โอ้ใช่นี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 ่ ผิวเนี่ยนะผิวคล้ำอย่างนี้เลย หน้าก็เนี่ยหน้าใหญ่ๆมีแก้มมีตา อืมมีตาสองข้างแล้วก็คิ้วเนี่ยติดกันเลยแหละน่ากลัวมากเลย
อืมเออหนวดเคราแผลเป็นอะไรนี่มีบ้างไหม
หนวดเคราแผลเป็นเหรอ จำเป็นด้วยเหรอ หนวดเคราแผลเป็นก็นี่เลยหูฟางนะหูโฟมไปหมดเลยเหมือนหัวป้าเมียเลยแหละ
อ้าว
นี่
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
อ้าวก็จริงๆอะป้าฉันเห็นอะ
เอาเอาเอาละนี่เงี้ยเอาให้แน่นะอย่ามั่วนิ่มนะ
คนอย่างฉันเนี่ยนะ เจ้าผู้หมวด ผู้หมวดว่าผิดคนแล้วล่ะคนอย่างเง็กเนี่ยนะมั่วนิ่มไม่มีทางหรอก อืมใช่ที่สำคัญนะผู้หมวด ที่หมวกกันน็อกของมันนะสีตรงเนี้ยรักน้องพรฉันจำได้แม่เลยตัวเบลล่มเลย
ไปไหนมันตายอย่ามาพูดแหมติดจังน้องปอนอุ้ยขอให้มันตายอย่ามาพูดให้มันตายให้มันตกตกร่องแล้วรถคว่ำตาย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 
ครับครับ ใจเย็นครับใจ แช่งขนาดนี้ป่านนี้ตายแล้วล่ะครับคุณป้า เออเง็กเง็กบอกใช่ไหมว่า คนร้ายนี่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็สวมหมวกกันน็อกตลอดเวลา
ใช่
อืม แล้วเง็กเห็นได้ยังไงแล้วมันมันมีหนวดมีเคราแล้วก็ผิวคล้ำด้วยอ่ะ
อ่ะ ก็ ก็ก็โจรส่วนใหญ่มันก็หน้าตางั้นไม่ใช่เหรอ
หมวดครับดูสิครับผมจับใครมาได้ครับโอ้ย
ไงจ่า
โจรมือใหม่หัดวิ่งราวครับได้สร้อยปุ๊บวิ่งเข้าร้านขายทองแถวแถวตลาดนะฮะอย่างนี้ก็เสร็จจ่าแฉ่งครับ
โอ้มีมีใส่สร้อยไหมคะ
เนี่ยมีฮะนี่ฮะใช่ไหมฮะ
โอ้ยนี่แหละของฉันนี่ใช่แล้วนี่ใช่แล้วล่ะค่ะไงฮะมึงทำมาหากินยังไงไม่เป็นยังไงฮะทำไมกระชากสร้อยเขาฮะไหนขอดูหน้าหน่อยสิไอ้แล้ว
ฮะ ไอ้เผือก
นายเผือกนี่เอง นายเง็กไหนบอกว่าหน้าตาโหดเหี้ยม หนวดเขานี่เฟิ้มแล้วก็ดำเลยไม่ใช่เหรอ
อืมก็ ก็ก็ก็ป้าเมียนอ่ะ
ฮะ
ก็ก็ตอนเกิดเหตุอะป้าเมียนร้องเสียงดังอะฉันก็ตกใจสิแล้วไอ้แรงของมือที่ฉันตีก้นนั้นมันก็เทือนไปถึงสมองอะ สับสนไปหมดเลยอะจำจำ
ตีก้นซะสับสนเลยนะ
<laughs> ก็หน้าแตกกันไปตามระเบียบนะครับสำหรับน้องเง็กคนสวยของเราในคราวนี้ กรณีอย่างนี้นะครับอาจจะไม่ทำให้หน้าแตกอย่างเดียวก็ได้ดีไม่ดีอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จเกินเข้าไปอีก แม้จะไม่เจตนาก็ตาม เพราะฉะนั้นบอกเฉพาะในสิ่งที่เรารู้และเห็นเท่านั้นนะครับอย่าคิดไปเองเพื่อเอาหน้า เพราะนั่นยิ่งจะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยุ่งยากมากขึ้นการตามหาตัวผู้กระทำผิดก็จะยิ่งสับสนกันไปใหญ่ ผมมีเทคนิคในการสังเกตจดจำรูปพรรณสันฐานของคนร้ายและรถมาฝากกันสั้นๆในวันนี้ครับอย่างแรกเริ่มสังเกตกันที่ลักษณะที่ใหญ่แล้วก็เห็นง่ายก่อน อย่างที่สองนะครับสังเกตตำหนิและลักษณะเด่น สามครับเลือกจดจำเพียงบางสิ่งไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องจำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ สี่ครับจดบันทึกทันทีที่ทำได้และห้าแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง อย่างลักษณะรูปพรรณของคนร้ายเรามาเริ่มจากลักษณะทางกายภาพก่อนนะครับ สังเกตเพศครับว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงหรือกระเทย อายุครับเด็กวัยรุ่นคนแก่ หรือจะเป็นรูปร่างครับสูงเตี้ยอ้วนผอมผิวดำผิวขาว เชื้อชาติครับเชื้อชาติไทยจีนฝรั่งหรืออะไรก็ตาม ในกรณีที่เราพบประชิดตัวเราอาจจะจำลักษณะย่อยๆเพิ่มขึ้นได้อีกเช่นรูปหน้าครับผมตาปาก อย่างที่สองก็คือเรื่องของตำหนิจุดเด่นเช่นมีแผลเป็นหรือไม่ ลายสัก ความพิการการแต่งกายหรือเครื่องประดับ ลักษณะพวกนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนในเรื่องของยานพาหนะนั้นเรามาเริ่มจากลักษณะใหญ่ๆก่อนนะครับก็คือเรื่องของประเภทรถครับ ต้องจำให้ได้นะครับว่าเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์รถแท็กซี่รถสามล้อหรือรถบรรทุก สีของรถก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าสีของรถที่เห็นนั้นเป็นสีอะไรยี่ห้ออะไร ถ้าหากว่าจำทะเบียนรถได้ก็จะยิ่งดี ต่อไปก็เป็นเรื่องของตำหนิของรถครับเช่นรอยเจาะรอยแตกรอยชนหรืออุปกรณ์พิเศษสติกเกอร์ต่างๆการสังเกตจดจำรูปร่างของคนและสิ่งของนี้ควรจะมีการฝึกฝนสังเกตจดจำบันทึกและนำมาตรวจสอบอยู่เสมอนะครับ เอาละครับตอนนี้มาลองบันทึกลักษณะของคนร้ายในเรื่องและยานพาหนะของเขาดูนะครับลองดูสิครับว่าเราเป็นคนช่างสังเกตเราเป็นคนช่างจดจำกันขนาดไหน